สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supercar Secret ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถเด่นสเปคจัดเต็มและเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก รถแฮชแบ็กยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งพร้อมการพัฒนาในหลายด้าน ทั้งดีไซน์สมรรถนะความประหยัดและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น Suzuki Swift ถือเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มคนเมืองคนรุ่นใหม่และผู้ที่มองหารถขนาดเล็กที่ขับง่าย คล่องตัวและประหยัดค่าใช้จ่าย Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ปรับให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายตัวถังมีความโค้งมนผสมกับความเฉียบคม ทำให้รถดูมีชีวิตชีวาไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนและช่วยเพิ่มความหรูหรา กระจังหน้าถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น กันชนหน้าและหลังมีการปรับรายละเอียดเพื่อให้ดูสปอร์ตและแข็งแรงมากขึ้น ด้านข้างตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ Swift ด้วยทรงแฮชแบ็กขนาดกระทัดรัดแต่เพิ่มลูกเล่นด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูทันสมัย หลังคารถอาจมีตัวเลือกสีทูโทนเพื่อเพิ่มความโดดเด่นและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ที่ชอบความแตกต่าง ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เน้นความเรียบง่ายแต่ทันสมัย วัสดุภายในมีการปรับคุณภาพให้ดูพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีทั้งการขับขี่ระยะสั้นและระยะยาว พื้นที่ภายในแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ก็จัดสรรได้อย่างลงตัว ทั้งพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การใช้งานแผนที่เพลงและแอปพลิเคชันต่างๆ เป็นเรื่องง่ายระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในทุกสภาพอากาศ ในด้านขุมพลัง Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น อาจเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กที่พัฒนาประสิทธิภาพให้ดีขึ้น หรือระบบไฮบริดแบบอ่อนที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและลดการปล่อยไอเสีย การตอบสนองของเครื่องยนต์ยังคงความคล่องตัว เหมาะกับการขับขี่ในเมืองการเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล ช่วยเพิ่มความสบายในการขับขี่ส่วนระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุม ทำให้ขับสนุกและมั่นคงแม้ในความเร็วสูง ด้านความปลอดภัย Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่มากขึ้น มีการติดตั้งระบบความปลอดภัยพื้นฐานอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งนอกจากนี้อาจมีระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีและฟังก์ชันการใช้งาน Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์คนยุคใหม่มากขึ้น มีช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งรองรับการชาร์จอุปกรณ์พกพาได้สะดวก ระบบกุญแจอัจฉริยะและปุ่มสตาร์ทช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่ดี เหมาะกับการเดินทางในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวในวันหยุด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังสามารถปรับพับเบาะเพื่อเพิ่มความจุได้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความอเนกประสงค์ในรถคันเดียว จุดเด่นสำคัญของ Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก คือความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของ ทั้งในเรื่องราคาที่เข้าถึงได้ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูง และความทนทานตามมาตรฐานของ Suzuki รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถคันแรก รถสำหรับใช้งานในเมือง หรือรถที่เน้นความประหยัดและความคล่องตัว นอกจากนี้ดีไซน์ที่ดูสดใหม่ยังช่วยให้ Swift เป็นรถที่ขับแล้วดูไม่ตกยุคแม้ใช้งานไปหลายปีก็ยังดูทันสมัย โดยรวมแล้ว Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก เป็นรถแฮชแบ็กที่พัฒนามาอย่างรอบด้าน ทั้งดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและทันสมัย ภายในที่สะดวกสบายเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์และความปลอดภัยที่ครบครันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่และคนเมืองที่ต้องการรถขนาดเล็กแต่ใช้งานได้หลากหลาย หากคุณกำลังมองหารถที่ขับง่ายประหยัดน้ำมัน และมีฟีเจอร์ทันสมัย Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ก่อนจบคลิปนี้ Supercar Secret
ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม หากคุณชอบคอนเทนต์รีวิวรถยนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Supercar Secret เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่สเปคเด็ด และความลับของรถยนต์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ